สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดฝ่ายค้านโวลั่น ข้อมูลปึก ศึกซักฟอก บิ๊กตู่ ห้ารัฐมนตรี จ่อโชว์ใบเสร็จ ทุจริต มั่นใจรัฐบาลอยู่ต่อลำบาก ที่รัฐสภาคุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปรัฐบาล กล่าวถึงความพร้อมของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีรวม หก คนว่า ตอนนี้ถือว่าพร้อมมาก อยู่ในขั้นตอนปรับเนื้อหาให้คม เข้าเป้า เน้นเรื่องโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจ และการทุจริต หลายเรื่องเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรเกิด เราจะต้องชี้ให้เห็นว่าเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ด้วยการทุจริต เมื่อถามว่าครั้งนี้จะมีใบเสร็จชี้ชัดเอาผิดทางอาญาต่อไปได้หรือไม่ คุณสุทินกล่าวว่ามีทั้งที่มีใบเสร็จและบางส่วนที่มีการทุจริต ความไม่ชอบมาพากลสมัยใหม่ ไม่มีใบเสร็จ เมื่อไม่มีใบเสร็จก็จะชี้ให้เห็นว่าเมื่อได้ฟังแล้วจะเชื่อได้ว่ามีการทุจริต และความผิดพลาด สมัยใหม่ไม่มีใบเสร็จแต่พูดแล้วเชื่อ ต่อข้อถามว่าการอภิปรายในครั้งนี้มั่นใจว่าจะน็อกรัฐบาลได้เลยหรือไม่ หรือเป็นการเปิดเนื้อหาต่างๆให้ประชาชนได้รับรู้ถึงความล้มเหลวเท่านั้น คุณสุทินกล่าวว่าแม้ฝ่ายค้านจะยังไม่อภิปราย ตนเชื่อว่ารัฐบาลต้องหาความชอบธรรม เพียงแต่เราได้ตอกย้ำและชี้ให้เห็นชัดเจนเท่านั้น ส่วนจะน็อกได้หรือไม่ ตนเชื่อว่าอยู่ที่ระดับสำนึกของรัฐบาล ถ้าเป็นรัฐบาลที่มีสำนึกและรับผิดชอบต่อประชาชนสูง วันนี้ประชาชนน็อกรัฐบาลไปแล้ว และสังคมอภิปรายไปก่อนเราแล้ว ไม่ต้องถึงมือเรา แต่เชื่อว่าหากถึงมือเรา ถ้าอยู่ก็คงลำบาก ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยพร้อมเดินหน้าซักฟอกรัฐบาลลั่น อภิปรายรอบนี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลแน่นอน ยี่สิบหก สิงหาคม คุณประเสริฐ จันทรรวงทอง สส นครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงความพร้อม การขอเปิดอภิปรายเป็นการทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่โอหัง คลั่งอำนาจ ซึ่งพรรคฝ่ายค้านได้บรรจุคำกล่าวหานี้ไว้ในญัตติ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลมีความมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้ จึงบริหารงานด้วยความประมาท ไม่สนใจต่อคำทักท้วง แนะนำหรือตักเตือนของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยนายกรัฐมนตรีได้รวบอำนาจการใช้กฎหมายและแก้ไขสถานการณ์ทั้งหมดไว้ที่ตัวเอง โดยไม่กระจายอำนาจไปให้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องและมีความชำนาญเข้ามาร่วมคิด ช่วยแก้ปัญหา รวมไปถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข ได้พูดต่อสภาผู้แทนราษฎรว่าในไตรมาสสาม คนไทย จะมีวัคซีนเต็มแขน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่เป็นความจริง อีกทั้งที่ผ่านมากระบวนการจัดซื้อวัคซีนถูกครหาอย่างมาก ในเรื่องของคุณภาพและราคาที่ไม่สมเหตุสมผล นายประเสริฐกล่าวต่ออีกว่า ด้วยความล้มเหลว ในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดที่ผิดพลาด ล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพ พรรคฝ่ายค้าน ทนเห็น รัฐบาลชุดนี้บริหารจัดการแก้ไขสถานการณ์โควิด ล้มเหลวต่อไปไม่ได้ ทนเห็นชีวิตผู้คนต้องเจ็บป่วย ล้มตาย รายวันไม่ได้ รัฐบาลยิ่งอยู่นาน จึงตัดสินใจยื่นญัตติ อภิปรายเป็นการทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มข้น และเชื่อมั่นว่าจะส่งผลสะเทือนต่อรัฐบาลไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งนี้รัฐบาลไม่ควรจะคิด มีนอกมีใน เพราะเรื่องนี้คือชีวิตของประชาชน รัฐควรทำด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เมื่อรัฐบาลเคยบอกว่าสามารถ ตอบคำถามทุกอย่างได้ ถามเมื่อไหร่ก็ตอบได้ ฝ่ายค้านก็พร้อมจะอภิปรายเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ตนมั่นใจว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด ณัฐวุฒิชี้ โอกาสเหมาะ นัดใหญ่ คาร์ม็อบ คอเอาท์ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปลุกพลัง ไล่บิ๊กตู่ ลูกนัดแจมด้วย ณัฐวุฒิชี้โอกาสนี้เหมาะที่สุด นัดใหญ่คาร์ม็อบคอเอาท์ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปลุกพลังไล่บิ๊กตู่ ยี่สิบห้า สิงหาคมคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์หรืออหต.และอดีตแกนนำนปช.ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ณัฐวุฒิใสยเกื้อ ประกาศนัดหมายทำกิจกรรมคาร์ม็อบ โดยระบุว่า นายก หน้าทน ประชาชน ต้องเดินหน้าไล่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ พบกันบ่ายสองโมงทั่วประเทศคาร์ม็อบคอเอาท์ ต่างจังหวัดออกแบบเส้นทางกันได้เลยนะครับ ส่วนในกรุงเทพมหานคร พบกันที่เดียว ทางลงอุโมงค์เกษตร แยก บางเขน มุ่งหน้าวิภาวดี ตั้งขบวนใหญ่ ยาวอลังการ ให้มันรู้กันไปไผเป็นไผ เที่ยวนี้เดินทัพไกล ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ระยะทางร่วม ห้าสิบ กิโลเมตร เชื่อมโยงกรุงเทพและปริมณฑล นนทบุรี ปทุมธานี พี่น้องสองข้างทาง ตั้งตารอเชียร์กันได้เลย รายละเอียดเส้นทางจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เนื้อหาสาระสีสันยังคงเข้มข้น ประกวดการออกแบบ รถยนต์ ประกวดคำขวัญในขบวน ประกวดภาพนิ่ง ประกวดคลิปวิดีโอการเคลื่อนขบวนของช่างภาพอิสระ ถ้าคิดว่าผลงานท่านแน่ แชร์ลงโซเชียล ประกวดกองเชียร์ของข้างทาง กลุ่มไหนรวมตัวกัน มีวิธีการแสดงพลัง มีวิธีการส่งเสียงเชียร์ประทับใจ กรรมการเอารางวัลไปเลย ช่วงเวลาเคลื่อนขบวนยังมีเวทีออนไลน์ พบกับแขกรับเชิญและศิลปินมากมายเช่นเดิม ตลอดเส้นทาง ตลอดกิจกรรมยังคงหลีกเลี่ยงพื้นที่เปราะบาง หลีกเลี่ยงเงื่อนไขการเผชิญหน้า เรายืนยันสันติวิธี ไม่บวก ไม่ลุย ไม่ปะทะ แต่จะไม่ลดละความมุ่งมั่นในการขับไล่ ขบวนใหญ่ถึงปลายทาง เปิดเวทีปราศัย ครั้งสำคัญ ไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา เกือบแปดปี ไม่มีโอกาสไหน เหมาะจะไล่พลเอกประยุทธ์เท่ากับสถานการณ์นี้ ไร้ความสามารถ ไม่มีปัญญา ยังมีหน้าจะอยู่ต่อ กี่เจ็บป่วย กี่ล้มตาย กี่ความพินาศ วอดวายของประชาชน ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับผิดชอบ ขาม็อบคราวนี้เป็นนัดสุดท้าย ก่อนสภาจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เชิญพี่น้องทั้งประเทศร่วมกันแสดงพลังครั้งสำคัญ จากนั้นจะเดินหน้าต่อเนื่องไปจนถึง การประกาศมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์โดยประชาชน ขาม็อบขอเอา เราสู้ด้วยกัน ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ต้องการพลังจากทุกท่าน ก่อนถึงการชุมนุมใหญ่ ด้านคุณธนัท ธนากิจอำนวย หรือลูกนัท อดีตแกนนำกปปส.ซึ่งล่าสุดดวงตาข้างขวาไม่สามารถมองเห็นได้ จากการสลายการชุมนุมเมื่อ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงการนัดหมายการชุมนุมของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อว่า เปิดประกวดรอบที่สอง ผมจะซื้อข้อความที่จะเอาไปใช้เป็นป้ายและสติกเกอร์ติดข้างรถ ที่สวยที่สุดและพร้อมมีรางวัลมอบให้ครับ วงเล็บ ส่วนการประกวดรอบแรก เรื่องนามสกุลยังหาอยู่นะครับ ยังหานามสกุลใหม่ที่ถูกใจอยู่